ร้านนี้กำลังจะล่มสลาย ซึ่งผมมองว่าเพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าเบอร์เกอร์ก็น่ากิน ขายก็ถูกกับชาวบ้าน แล้วก็ตั้งใจก็ตั้งใจมากๆ
ขอบคุณครับ
มันเกิดอะไรขึ้นฮะ เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วย ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิว หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขา สั่งได้ทางช้อปปี้และ Lazada หรือ add ไลน์ น้องขวัญเจ้าของร้านสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตี๋อ้วนสวัสดีครับ
ร้านนี้ผมบอกตรงๆเลยผมรู้จักจากใน TikTok แล้วก็จากพลานนิกนะให้เครดิตนิดนึงเพราะว่าพลานนิกเนี่ยเขามาช่วยร้านนี้เพราะว่าร้านนี้พูดง่ายๆเลยกำลังจะล่มสลาย
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
อยู่ไม่ได้
ใช่ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ที่โรคระบาดเกิดเข้ามาแรกๆเนี่ยครับพี่ ร้านผมอ่ะไม่โดน
ไม่โดนกระทบเลย
ไม่โดนกระทบเลย กลับขายดีขึ้นด้วยเพราะ
อืม
Delivery อย่างเดียว มันมันกลายเป็นแบบจากที่ร้านอื่นก็เป็นวิกฤตผมเป็นโอกาส
อืม
ผมก็เลยเฮ้ยแสดงว่าผมเนี่ยรอดแล้ว ผมไม่ได้อยู่ในในจำนวนที่จะต้องลง
ถูกเกิดผลกระทบ
ใช่ครับ ผมก็เลยผมตอนนั้นผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นอันนี้มันช่วงเวลาที่ผมมีกำไรแล้วกำไรดีขึ้น
อืม
ผมก็เลยเอามาต่อเติมร้าน เพิ่มเติมเพื่อหวังว่าถ้าโรคโรคระบาดนี้มันหมดลงเร็ว ลูกค้าจะกลับมานั่งทานเหมือนเดิมในในตัวเบอร์เกอร์
แล้วลูกค้าไปไหน
ลูกค้าก็เอ่อไม่กล้าออกมาครับพี่ ลูกค้าไม่กล้าออกมาเลย สั่งผ่าน Delivery อย่างเดียว พอสั่งผ่าน Delivery เนี่ยมันร้านร้านร้านผมเนี่ยมันจะ
ไม่ได้เตรียม
ใช่ครับ คือคือผมอ่ะ
ทำร้านซะสวยเลยแต่ไม่มีคนมานั่ง
ใช่ครับ
Delivery ก็ไม่เตรียม
ใช่ครับ
ผมเข้าใจแล้วคุณเอาเงินที่ได้จากโควิดซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองที่ขายดีมาลงกับร้านเยอะแต่ไม่ได้เตรียม
ใช่ครับ
Delivery
ครับ
พอคนไม่มาเงินมันก็หมดไป
ใช่ครับ
มันก็เลยมีไม่มีบันไดให้ก้าวต่อ
ใช่ครับพี่
ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
อ๋อแต่ทีนี้ผมดูจากขวัญเนี่ยขวัญเป็นคนที่แบบว่าใฝ่หาความรู้เกี่ยวกับเบอร์เกอร์มากทำเบอร์เกอร์มากี่ปีแล้ว
เอ่อตั้งแต่ชิ้นแรกจนถึงวันนี้ เก้า ปีครับพี่ เมื่อก่อนผมทำงานเป็นพนักงาน ไอ ที Service ซึ่งผมจะดูแลเกี่ยวกับพวกเครื่องคิดเงินของบริเอ่อร้านฟาสต์ฟู้ด
อ่า
ตามห้าง แล้วภรรยาผมเนี่ยเขาเป็นคนบอกว่าทำไมเธอทำงานที่เนี่ย
อืม
แล้วเวลากลับบ้านเนี่ยไม่ซื้อเบอร์เกอร์มาฝากลูกชายด้วยเพราะตอนเช้าเขาจะได้แค่เวฟกินแล้วก็ไปส่งลูกไปโรงเรียนเลย
ลูกอ๋อ
จะได้ไม่เสียเวลาซื้อมาสี่วัน
อืม
วันสุดท้ายเนี่ยเป็นวันศุกร์ซึ่งผมลืมเอ่อเช้าวันเสาร์เขาลูกชายผมตอนนั้นอนุบาลสองเขาไม่มีเบอร์เกอร์กิน ผมหยุดอยู่บ้าน
อืม
ภรรยาไปทำงาน ผมก็เลยคิดว่า มันก็แค่เนื้อสัตว์กับขนมปังและมายองเนสโปะชีสแค่นั้นเองมัน
ทำไมไม่ทำเองวะ
ใช่มันแค่ง่ายๆมันแค่เรื่องง่ายเองผมว่ามันไม่น่าจะยากเลยกลายเป็นว่า จากเบอร์เกอร์ที่มันเป็นก้อนมันก็แตกละเอียด
อืม
ติดกระทะบ้างเราไม่รู้เลยว่าต้องใช้ไฟเท่าไหร่
ไม่รู้กรรมวิธีมัน
ไม่รู้เลยครับก็ค่อยๆเริ่มเริ่มศึกษาเพราะเพราะผมอยากเอาชนะไอ้ที่คิดว่ามันง่ายอ่ะ
อ่า
ผมคิดว่ามันมันน่าจะง่ายแต่ทำไมมันถึงยากจังสำหรับผมเริ่มลองโพสต์ Facebook ดูครับ
อื
แล้วก็มีคนสนใจเขาบอกเออทำมาขายพี่บ้างผมก็เริ่มเป็นเหมือนเอ่องานอดิเรกทำไปเรื่อยๆจนจากงานอดิเรกเป็นอาชีพเสริม
ม ทำไมต้องเป็นเบอร์เกอร์รู
อ๋อร้านอยู่ริมถนนแต่พอขายไปได้สักระยะหนึ่งคนเริ่มรู้จัก
อืม
เอ่อรถติด ก็โดนเจ้าหน้าที่ไล่ให้เข้าไปอยู่กระเถิบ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 เข้าไปจน
จะไปอยู่ในรู
ใช่ครับจนมาอยู่ในรูถ้าถ้าสังเกตโลโก้ภาษาอังกฤษผมตัว U เนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเบอร์เกอร์
อืม
U นะครับพี่ มันเป็นเบอร์เกอร์เฉยๆแล้วเนี่ยเป็นเป็นรู
แผนที่
ใช่ครับร้านผมนะร้านเล็กๆติดอยู่กับข้างตึกอย่างนั้นเลย
อ๋อ
แบบนั้นเลยเอ่อแล้วก็มีลูกค้าเนี่ย โทรคุยกับเพื่อนเขาว่าจะซื้อเบอร์เกอร์ไปฝากเพื่อนนะ
อืม
ทางปลายสายเขาเปิด phone มาเขาก็พูดเขาก็พูดกับเพื่อนว่า เบอร์เกอร์อะไรในซอยแปดสิบเอ็ดเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดมันไม่มีเบอร์เกอร์ขายมันไม่มี
อืม
บอกมีสิเขาก็เดินข้ามฝั่งไปผมยังจำได้เขาเดินข้ามฝั่งไปแล้วก็ถ่ายรูปส่งไปให้เพื่อนก็ดูใน Facebook แล้วเพื่อนเขาก็ตอบกลับมาว่าร้านเบอร์เกอร์มันไปอยู่ในรูอย่างนั้นไปขายใครได้
เออ
นั่นแหละครับพี่เป็นที่มา
ของเบอร์เกอร์รู
ผม ใช่ครับพี่ผมก็เลยใช้เบอร์เกอร์รูตั้งแต่นั้นมาเลย
ถ้ามันต้องเลิกเป็นจริงคุณเสียดายไหม
เสียดายครับพี่
เออ
ตอนนั้นผมรู้สึกแบบมันไม่ได้ร้องไห้มันไม่ได้มันเหมือนมันมึนๆมันอึนว่า
มันอึนอ่ะ เฮ้ย
และอีกแค่ไม่กี่อาทิตย์เองเดือนกรกฎาคมคือต้องต้องปิดแล้ว
เออ แล้วสุดท้ายนะคุณผู้ชมนะก็มีโลกโซเชียลมาช่วยเหลือแต่เอาจริงๆวันนี้ที่ผมมาก็ไม่ได้ดีขึ้นนะนะที่อยู่ตรงนี้เขากำลังจะสร้างสะพานใหม่ร้านนี้โดนยูเทิร์นเวนคืนที่ดิน คุณจะต้องไปอยู่ที่อื่นอีก
ใช่ครับ
คุณจะย้ายไปไหนอีก ยังไม่รู้
เออใช่ครับพี่เพราะถ้าถ้าผมจะย้ายทีผมก็ต้องดูเกี่ยวกับเรื่องเงินค่าใช้จ่ายเพราะบ้านที่ผมอาศัยอยู่ก็เช่า
อืม อืม
แล้วตรงนี้ก็เช่า
เอา
ถ้าผมใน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 อนาคตที่จะต้องย้ายผมอยากจะอยู่ที่ว่าอาศัยด้วยแล้วก็ทำร้านเบอร์เกอร์ด้วย ผมจะได้มีเวลามากขึ้นอยู่กับอยู่กับครอบครัวด้วยแล้วก็อยู่กับสิ่งที่ผมทำด้วย
เนี่ยคุณผู้ชมวันนี้ผมมานะสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกแบบโอ้ ทำไมร้านดีๆมันอยู่ไม่ได้กันวะเพราะอะไรไม่รู้เพราะมันเคาะซ้ำกำซัดจริงๆเลยอย่างร้านน้องขวัญเนี่ยนะเอางี้ดีกว่าวันนี้ผมมีตังค์มาร้อยเดียว ผมกินเบอร์เกอร์ร้านคุณได้ไหม
ได้ครับ
ร้านคุณขายเบอร์เกอร์เริ่มต้นเท่าไหร่
สามสิบบาทครับพี่
ไม่ใช่เบอร์เกอร์กองแก๊งใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เออเนี่ยคุณผู้ชมคุณทำซอสเองกี่ตัวนะ
ห้าตัวครับ
เขาทำซอสเองห้าตัวคุณผู้ชมร้านคุณเนี่ย คุณกล้าพูดไหมว่าเบอร์เกอร์คุณที่คุณตั้งใจทำมาเก้าปีสู้เขาได้รถ truck
โอ้ได้ครับสู้ได้
สู้ได้ผมก็ว่าเขาสู้ได้นะแต่คุณผู้ชมรู้ไหมร้านเขาเบอร์เกอร์แพงที่สุดแพงสุดๆเลย
เอ่อ แพงสุดเลยร้อยห้าสิบเก้าบาทครับ
ร้อยห้าสิบเก้าเริ่มต้น
สามสิบบาทครับ
เบอร์เกอร์เริ่มต้นสามสิบบาทมีซอสให้เลือกห้าซอส
ใช่ครับ
มีตัวพวกเนื้อสัตว์ต่างๆให้เลือกกว่า เจ็ดแปด แบบ
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วมีท็อปปิ้งกี่ท็อปปิ้ง
ก็มีเอ่อเมื่อก่อนมีเยอะ
เออ
เมื่อก่อนมีเยอะเพราะผมมีทุนเยอะ
ทุนหมดอะเอาพูดง่ายๆ
ใช่ครับ
ทุนหมดอะ
ตอนนี้
ถ้าคุณมีทุนเนี่ยคุณถ้าเกิดในทุนดูอยู่นะแล้วกล้าสนับสนุนคนคนนี้นะ ผมว่า เอ้ยมันน่าจะไปได้คุณไม่มีใครรู้จักลงทุนอะไรให้คุณเลย
ไม่ไม่ครับ
ไม่เลยทำเอง
กู้ใช่ครับกู้เองกู้เอ่อยืมเงินเองแล้วก็ สะสม
เออ
แล้วค่อยเติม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 มาเรื่อยๆครับ
คนที่ไม่มีทุนแต่มีฝีมือมีสูตรถ้ามีคนมาขอซื้อแฟรนไชส์คุณสมมติคุณจะขายแฟรนไชส์เขาห้าหมื่นสมมตินะคุณมีสักสิบเจ้าห้าแสนคุณสอนเขาทั้งหมดให้ซอสเขาห้าซอสด้วยนี่นะคุณจะได้มีเงินมาทำร้านดีๆไงคุณขายไหม
ขายครับ
เออจบแค่นั้นแหละ
ขายครับ
อ่ะคุณผู้ชมใครอยากกินเบอร์เกอร์ราคาถูกใครอยากมีอาชีพเบอร์เกอร์แล้วทำเบอร์เกอร์ไม่เป็น เพราะคุณบอกผมว่าเบอร์เกอร์คุณเนี่ยอร่อยไม่แพ้รสชักหรอกเพียงแต่ว่าคนที่ไปทำเนี่ยถ้าสามารถลงทุนเพิ่มเพิ่มเนื้อเพิ่มคุณภาพเพิ่มวัตถุดิบที่ดีมันสามารถขายได้หลักเป็นหลายร้อยเลย
<laughs> ครับ เอ่อแค่แค่เปลี่ยนตัวขนมปังกับเพิ่มปริมาณเนื้อแค่นั้นครับสองอย่าง
แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
ก็ขายได้เป็นหลักร้อยแล้ว
ใช่ครับ
เอางี้ดีกว่าผมถามคุณนิดนึงแล้วคุณขายเบอร์เกอร์ถูกๆเพื่ออะไร
ครับ พี่ตี๋อ้วน ผมทำอาหารไม่เป็น พอผมทำอาหารไม่เป็นเนี่ย แล้วพอผมทำ
ทำได้
ทำอาหารขึ้นมาขายให้มันเป็นอาชีพได้พี่ มันคือสิ่งที่ที่ผมภูมิใจเล็กๆเล็กๆอยู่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 ในตัวเลยว่าเฮ้ยเออเราเรา
เราทำได้
เราก็เก่งเหมือนกันนะแล้วมันกลายเป็นว่าเอ่อที่ผมขายอยู่ในซอยครับ เด็กน้อยตัวเล็กๆก็เดินถือเงินสามสิบบาทไปบอกแม่มาว่าอยากจะมากินเบอร์เกอร์ร้านพี่ขวัญเพราะตอนนั้นยังไม่ได้ใช้ชื่อเบอร์เกอร์รู
เออ เออ
สามสิบบาทรปภข้ามฝั่งจากโรงงานมาวินมอเตอร์ไซค์
ได้กินเบอร์เกอร์
ใช่ครับและในสิ่งที่แบบผมทำให้
ผมว่ามันเป็นความสุขมากกว่าว่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
อันนี้โอ้โหอันนี้ตามตรง
พูดแล้วมัน มันจะน้ำตาคลอเลยเพราะมันมันเป็นความสุขที่แบบว่าเฮ้ยคนคนหนึ่งแม่งแบบทำอาหารไม่เป็นแล้วอยู่วันนึงทำเบอร์เกอร์ได้อร่อย แล้วเนี่ยขายแค่เนี้ยเอ้าคนจนคนไม่มีตังค์เด็กอยากกิน เอาพูดง่ายๆไปกินแบรนด์ใหญ่ๆก้อนหนึ่งหลายร้อย
ๆใช่ครับ
มากินร้านเนี้ยสามสิบบาทอันนี้คือความภูมิใจมากกว่าแล้วก็เป็นความสุขที่คุณมี
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณก็เลยอยากทำร้านแบบนี้
ใช่ครับ
แหมพูดไปจะร้องไห้เนี่ย <laughs> วันนี้วันนี้พี่ตี๋อ้วนมานะครับนอกจากมาชิมอร่อยร้อยเดียวแล้วต้องการมาช่วยขวัญด้วย
เอ้ย ขอบคุณครับพี่
มาช่วยขวัญเพื่อที่จะโปรโมทและให้คนรู้จักท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะ ผมขออนุญาตช่วยกันแชร์หน่อย
ขอบคุณมากครับพี่
แชร์ให้น้องขวัญหน่อยเขาตั้งใจทำทุกอย่างเลยจากคนไม่เป็นอะไรเลยนะคุณผู้ชมเนี่ย
ขอบคุณครับพี่เดียว
เราพูดกันมาขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมอยากจะมากินเบอร์เกอร์ร้านนี้ร้านอยู่ไหน
ร้านผมอยู่ในซอยเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดครับอยู่ตรงเชิงสะพานข้ามคลองหนองแขมพอดีเลย
ปีต่อไปนะคุณผู้ชมเราต้องมาไฟหากันว่าเบอร์เกอร์รูจะไปอยู่ไหนเพราะเขาจะอยู่ตรงนี้ได้ถึงสิ้นปีเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใครจะกินก็รีบมากินแล้วกัน
ครับ
นะแล้วก็มาช่วยกันอุดหนุนน้องขวัญหน่อยเขาจะได้มีทุนรอน ต่อยอดกับความสุขที่เขาอยากทำให้คุณนะเบอร์เกอร์สามสิบบาทคุณผู้ชมไม่ใช่เบอร์เกอร์ไก่กาด้วยเดี๋ยวลองมาดูแล้วกัน คุณผู้ชมครับที่อยู่ในมือผมเนี่ยดูดิถ้าคุณไปซื้อตลาดนั้นมันไม่ได้หน้าตาแบบนี้หรอกสามสิบบาทมาทานที่ร้านนะเขามีซอสให้ชิมก่อนผมนี่ติดใจมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเนี่ยซอสไข่ขาวกับซอสพริกชิลลี่เนี่ยโอ้โห love มากคุณผู้ชมเนี่ยเลยเลยถามเขาว่ามีซื้อกลับบ้านไหมมีไว้สี่เก้าซื้อกลับบ้านเลย <laughs> เอาไปกินกับสลัดกินอะไรอร่อยมากๆอ่ะ ผมขอบอกเลยสองผัวเมียคู่เนี่ยมีของดีในร้านเยอะแต่ว่าอาจจะโปรโมทไม่เป็นอาจจะเพิ่งหัดทำทำธุรกิจเป็นก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าจะต้องทำไงนี่ถ้าเกิดไปเจอคนหัวเก่งหัวหมอแล้วมาบริหารให้นะผมว่าสองคนนี้รวยแย่เลยเพราะโดยเฉพาะซอสห้าตัวนี้อร่อยมากลองมากินดูนะฮะส่วนตัวนี้ หนึ่งร้อยเก้าบาทนะคุณผู้ชมเห็นเล็กๆอย่างเงี้ยจะหนึ่งร้อยเก้าบาทเพราะว่ามันเป็น กะเพราเบอร์เกอร์หมูกรอบชาชูมันไม่ใช่หมูกรอบธรรมดานะเป็นหมูกรอบชาชูที่เขาทำขึ้นมาแล้วมันก็จะแบบว่าอร่อยมากไอตัวหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเมื่อกี้จะทำหมด ตรงหน้าผมนี่แปดสิบเก้าบาทคนทั่วไปเศรษฐกิจแบบนี้จับต้องได้หมดอยากกินเบอร์เกอร์ควักมาร้อยหนึ่งมีทอนอ่ะสุดยอดกินละไม่สนละ
เข้าไปชิมเข้าไปแต่ของอร่อยอ้วนชิมให้คนทั้งโลกอิจฉาชากินกินเข้าไปกินต้องเลือกแต่ของอร่อยอ้วนกินให้พุงเขาเหมือนโลกพระจันทร์ดูอยู่ดีๆตี๋อ้วนมาชวนมาเย้ามายวนยั่วน้ำลาย
โคตรโดน โคตรโดนเลยนี่เบคอน อือหือหมูบาร์บีคิว อือหือ
กินตี๋อ้วนจัดให้ บ้านนอกบ้านกรุง เมืองนอกทั่วทิศ
อย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปติดสติ๊กเกอร์ข้างหน้าให้แล้วก็ร้านนี้อยากกินเบอร์เกอร์ลองแวะมาเริ่มต้นสามสิบบาทเท่านั้นมาช่วยกันกินเยอะๆนะครับเขาจะได้อยู่ต่อได้ครับ ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ